สวัสดีครับ <coughs> ผมชื่อนายธนพล ติมปิสิริสัน อายุ หกสิบสาม ปี ครั้งแรกที่ผม รู้สึกว่า มีเข้าใจเข้าใจว่าตัวเองเป็นริดสีดวงทวารถ่ายไม่ออก ก็ไปหาหมอ หมอตรวจเช็คไปเช็คมาก็คือว่าเป็น มีเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ คุณหมอก็ตรวจเช็คส่องกล้องเสร็จแล้วก็ แนะนำไปฉายแสง ฉายแสงคีโม หลังจากนั้นก็หมอก็แนะนำมาผ่าตัด ให้มาผ่าที่ โรงพยาบาลวันที่ยี่สิบสี่มกราคมปีหกสิบ ตอนนั้นผมเลยไปเสร็จไป แล้วก็ทำการ มารับประทานถั่งเช่าไฮคอร์ดี้ ซึ่งตอนนั้นรับประทานใหม่ๆก็ค่าเลือดตอนนั้นก็สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่า ซี เอ นะฮะ หลังจากที่ทานถั่งเช่าไฮคอร์ดี้ลงไปแล้ว อาการก็ดีขึ้น ทานข้าวลงน้ำหนักก็เพิ่ม ถ่ายทุกเช้านะทุกวันนะฮะ ถ่ายมีการถ่ายดีขึ้น ทุกอย่างดีหมด ทำให้ผม สนใจที่จะกินต่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็ระยะเวลาเกือบปีหนึ่งแล้วที่ทานถั่งเช่าไฮคอร์ดี้มาตลอด แนะนำให้ทุกคนนะฮะที่เป็นมะเร็งลำไส้หรือว่าเป็นมะเร็งอะไรก็แต่ มาทานถั่งเช่าอันนี้ตัวนี้นะฮะ ทำให้ผลดีมีร่างกายที่ว่าแข็งแรง ไม่มีผลร้ายมีแต่ผลดีอย่างเดียวครับทานทานทานได้ทุกเพศทุกวัยครับดีจริงๆครับอันนี้ตัวนี้